เวลาเจ็ดนาฬิกาตรง เป็นเวลาที่อากาศที่ฝนตกปรอยๆ ผมได้เก็บกระเป๋าออกเดินทาง มุ่งหน้าไปสู่ธรรมชาติที่แท้จริง ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล สองข้างทางนั้นยังคงเต็มไปด้วย ต้นไม้เขียวขจี ท้องฟ้าใสสะอาด หลังจากที่ฝนตกมานาน และก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะไม่มีแผน นั่งรถชิวๆกันไปเล่นๆ จุดหมายในทริปนี้ ก็น่าจะเป็นภูเขา ต้นไม้ และสิ่งต่างๆ ที่เรียกว่ามิตรภาพสองข้างทาง ในวันที่อากาศแดดร้อนฝนตกหรือในฤดูหนาว เราคงจะได้เจอกับบรรยากาศที่แตกต่างกันในมุมมองของแต่ละคน ความจริง หรือความเป็นไปได้ มันคือธรรมชาติที่จะดูแลพวกเรา ขอบคุณครับ